อ้าววันนี้นะครับแม่บ้าน จะผัดกะเพรานะครับ รู้สึกวันหลายหลายสามสหายนะเนี่ย มีกระดูกหมูอ่อน มีอะไรอีกนะ
มีเครื่องในไก่
มีเครื่องในไก่และ
หมูสับ
หมูสับนี่ โอเค เนื่องจากวันนี้เรากลับมาที่กรุงเทพนะครับ ก็ทำเยอะหน่อยให้ลูกๆกินนะ คือเราเรียกว่ากระเพราสามกษัตริย์นะครับ กระดูกหมูอ่อนเครื่องในไก่และหมูสับนะครับ
ต้มหมู
นี่เคี่ยวกันอยู่ต้องเคี่ยวนานมากเลยนะครับ เนี่ยเพื่อให้มัน ไอ้อะไรนะกระดูกอ่อนมันสุกนะครับ แล้วก็ นุ่ม จากนั้นก็ใส่หมูสับ <laughs> นี่เยอะเลย
ใส่น้ำมันหอยหน่อยลูกชอบ
วันนี้ก็ใส่ แหกกฎนะครับ ใส่น้ำมันหอยหน่อยเพราะว่าลูกชอบนะครับ
ลูกชอบใส่ทาคุมิไม่ชอบใส่
ใส่ทาคุมิ
ซอสถั่วเขียว
แล้วก็เหยาะน้ำปลานิดหน่อย
ใส่ถั่ว
อันนี้ก็กระเพรานะครับ ก็เก็บมาจากที
อันนี้ของลูกอีกคนนึง
่บ้านริมน้ำเราปลูกไว้เองนะครับ อันนี้ ก็เป็นกระเพราออร์แกนิกแน่นอน
อันนี้ผัดขึ้นกิ๊บแบ่งให้ลูกเมื่อกี้แบ่งให้ลูกเพราะว่าลูกไม่กินถั่วฝักยาว
เมื่อกี้ผัดแบ่งให้ลูกไปแล้วอันนี้ก็คือ อันนี้ของเราพ่อแม่ชอบถั่วฝักยาวโอเค
อันนี้ของพ่อ พ่อชอบมีน้ำหน่อย
น้ำนิดนึงโอเค ครับปรากฏว่าลูกกินอย่างพ่อกินอย่างนะครับ คุณ
กระทะหนึ่ง
แม่บ้านก็เก่งมาก
ทำ3อย่าง แบ่ง3พอชั่น
แบ่ง3พอชั่นไปเลย อันนี้ก็คือของพ่อกับของแม่ เหมือนเดิม ใบกะเพราเราปลูกเองครับ
ใส่เยอะๆถึงจะหอม
ใส่เยอะเลย และนี่ก็คือโฉมหน้าของกระเพราสามกษัตริย์นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยกระดูกหมู ตับ แล้วก็หมูสับ เดี๋ยวก่อนปุ้ม อันนี้ก็คืออันนี้ของคุณพ่อคุณแม่นะครับ อันนี้ก็ของลูกคนที่หนึ่งนะครับ เขาชอบไม่ชอบใส่ถั่วฝักยาว อันนี้ของลูกคนโตนะครับ คือพี่ปูน พี่ปูนนี่ต้องกินแบบจืดๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือโฉมหน้าของกะเพราสามกษัตริย์นะครับ